โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RGconquerer Channel กันอีกครั้งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ได้มาเปิดตัว ไอ ดี ห้า ของเรานั่นเองนะฮะ โอ้ เออ คือเอาจริงอ่ะ ผมจะลงคลิป คลิปไอที่แบบบอกว่าจะทำคลิป จะยังไม่ลงคลิป ไอ ดี ห้า ใช่ไหมทุกคน ผมก็คิดไว้ในใจแล้วแบบ เออ ไอ ดี ห้า คงจะไม่เปิดตัวเร็วๆนี้หรอก แต่ที่ไหนได้ครับ ผมไปเจอ ไอ ดี นี้มา ผมมองว่า เออ เอา ไหนๆก็ไหนๆละ เออ เอามาปั้น ไอ ดี ที่ห้าหน่อย สักหน่อยแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทันเกียร์ไอ้นั้นก็ตามนะ มันน่าจะไม่ทันเกียร์ไอ้นี่ก็ตามอ่ะเนาะ เออ ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ ก็นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดตัว ไอ ดี ห้า นะฮะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็จะได้ชื่อว่า ไอ ดี ซื้อหนึ่งแถมสองนั่นเองนะฮะ ผม ทุกคนก็มองว่า เอ้ย อะไรคือซื้อหนึ่งแถมสองวะ นี่ไงครับทุกคน ผม ผมว่าจะซื้อมาแบบ เออ มัน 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 มันมีตั้งสามตัวเนี่ยทุกคน ซื้อหนึ่งแถมสอง เห็น เห็นแบบ เอ๊ะ เห็น เห็นแบบหน้าปกแบบ เอ๊ะ เห็นหน้าปกตอนซื้อแบบ เอ๊ะ มันก็มีอยู่ตัวเดียวนี่นา มันก็มีอยู่ตัวเดียวนี่ใช่ปะล่ะ ก็แบบ เออ ผมก็ไม่ได้อะไรหรอกแบบ เออ แบบ พอ พอแบบ พอแบบให้กลางเขามาเช็ครหัสใช่ไหมแบบ แล้วแบบทีนี้แบบเช็ครหัสปุ๊บ แล้วผมเข้ามาดูด้วยตัวเองเนี่ย มันมีสามตัวทุกคน เออ มันมีสามตัว เออ โคตรงงเลยแบบ ฮะ อะไรเนี่ย สามตัวเลยเหรอ ซื้อหนึ่งแถมสองวะเนี่ย <laughs> มันประมาณนั้นเลยนะ ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลย ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็จะเล่นยาวๆกันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งอันนี้จะอัปเดตหนึ่งวันสองวันไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เราก็ต้องฟาร์ม ฟาร์มกันยาวๆใช่ไหมทุกคน แต่เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มให้ขนนกมันเยอะกว่านี้ก่อนนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราจะต้องเล่นด่านไปให้ไกลก่อนนะฮะ เพราะว่าปลดล็อกแค่ stage หลักนะฮะ อ่า ทีนี้ทุกคนเนี่ยเห็นแค่ฐานห้าตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันมีของแถมก็คือของแถมจากคนขายนะครับ มีอีกหนึ่งร้อยตัวนั่นเองนะฮะ โอ้ ให้เราได้จัดหนักกันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งหนึ่งร้อยตัวนี้ผมอาจจะไปรอโคลาโบทีเดียวก็ได้เนาะ แต่รูบี้เดือนนี้ผมจะจัดเกียร์แน่นอนนะ แต่ว่าจะเป็นเกียร์รอบไหน รอตู้บัฟตอนไหนก็อะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะ เอาเป็นว่า ประมาณนี้ดีกว่า เปิดตัว ไอ ดี ห้า คลิปมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนี่ เออ คลิปมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนี่ แต่เดี๋ยวผมน่าจะรัดลงให้เลยเนาะ เพราะว่าผมบอกคนขายว่าผมจะลง ผมจะลงให้พรุ่งนี้นะ แต่ว่าคลิปมันสั้น แล้วว่าฉันน่าจะใช้เวลาอัปโหลดไม่นานนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วลงเลยดีกว่านะฮะ จะลงเป็นตีเท่าไหร่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตอีกทีใน ประมาณอีกสามวันข้างหน้านะฮะ อีกสามวันข้างหน้าผมจะมาอัปเดต ไอ ดี นี้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง RGconquerer ด้วยนะครับ แล้วก็อีก สาม วันนะฮะ เราจะค่อยมาติดตาม ไอ ดี ห้า กันดีกว่านะฮะ ว่าจะเป็นกันยังไงต่อไปนะฮะ โอเค คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ